ได้รับความนิยมสูงสุด ยี่สิบ บาทที่ระลึกหอสมุดแห่งชาติ ช่องประปารับซื้อเริ่มต้นเหรียญละ สามร้อย บาท สูงสุด ราคาสูงถึง เจ็ดร้อย บาทกันเลยทีเดียว สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญวางกันอย่างนี้เลย เอฟ ซี ฮะ ให้ราคาสูงถึง เจ็ดร้อย บาทกันเลยทีเดียวหากเหรียญของท่านเป็นผิวเดิมจริงๆไร้ ตำหนิไร้ร่องรอยคนแมวเพราะว่า เอฟ ซี ฮะราคา เจ็ดร้อย บาทในยุคปัจจุบันนี้ปะปาบอกเลยนะฮะว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวโอเคเนาะก็เสี่ยงขายออกเหมือนกันนะฮะ เอฟ ซี นะไม่ใช่ว่ารับมา เจ็ดร้อย เนี่ยจะขายออกได้ง่ายๆสังเกตดูว่า ไม่ง่ายนักเลยสำหรับขายออกเจ็ดร้อยส่วนใหญ่ก็นะแล้วก็เราจะเห็นกันว่าสภาพเหรียญผ่านการใช้งานก็จะเห็นขายออกกัน สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย ห้าร้อย ก็มีแต่ปอปาต้องการเหรียญสูงสุดสวยสุด เอฟ ซี ฮะเหรียญละเจ็ดร้อยบาทเลยนะเจ็ดร้อยบาทถ้าหากสภาพหย่อนลงมาปอปาก็จะรับซื้อหกร้อย ห้าร้อยห้าสิบ ผ่านการใช้งานลงมาผิวแย่เรื่อยๆก็จะเป็น อ่ายังไงดี เอฟ ซี ฮะเอาง่ายไปเริ่มเริ่มต้นราคารับซื้อเหรียญแย่ๆเลยก็เนาะผ่านผ่านสนามมาอะไรประมาณนี้ก็เหรียญละสามร้อย สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบอะไรประมาณนี้แหละจนไปถึงราคาสูงสุดฮะแจ่มสุดๆแชมป์จริงๆเหรียญละเจ็ดร้อยบาทกันเลยทีเดียวปอปาบอกเลยนะฮะว่าราคาเจ็ดร้อย เป็นราคาที่ค่อนข้างสูงแล้วสำหรับเหรียญสวยสุดนะโอเคเนาะใครที่มีฮะอ่ะด้านหน้าแบบนี้ ด้านหน้าแบบนี้แล้วก็พลิกดูด้านหลังแบบนี้ใครที่มีฮะปอปารับซื้อเนาะก็เป็นอ่ารู้สึกว่าจะเป็น เป็นหนึ่งในเจ็ดสิบสองวาระสำหรับเหรียญหอสมุดแห่งชาติเขาได้รับความนิยม เอฟ ซี จำนวนการผลิตก็ถือว่าไม่เยอะนะผลิตออกมาเพียง สองแสน เหรียญเท่านั้นเองปอปาถึงกล้ารับซื้อสวยสุดเหรียญละเหรียญละเจ็ดร้อยบาทไงเพราะว่ายอดจำนวนการผลิตเขาเพียง สองแสน เหรียญเนาะก็เอาฮะเหรียญเนี่ย เขาได้รับความนิยม คู่ขี้สูสีไปกับเหรียญ ยี่สิบ บาทเงินสามรอบอะนะ คู่ขี้สูสีเลยราคาก็ใกล้เคียงกันที่ปาปาตั้งไว้นะเพียงแต่ว่าเหรียญเหรียญของยี่สิบบาทสามรอบนั้นเขาเขาจะมียอดจำนวนการผลิตค่อนข้างเยอะผลิตออกมาราวสัก หนึ่งล้านเหรียญใช่ไหมหนึ่งล้านเหรียญแต่ว่าบังเอิญเขาผลิตออกมาจากเนื้อเงินแล้วก็เป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกวาระแรกไงสำหรับเหรียญ ยี่สิบบาทที่ระลึก พระชนมายุครบสามรอบนะโอเคเนาะเขาได้รับความนิยมราคาก็ค่อนข้างจะสูงแต่ปอปาก็ได้นำเหรียญหอสมุดแห่งชาตินั้นมาทำราคาสูงพอๆกันกับเหรียญยี่สิบบาทเงินสามรอบเลยทีเดียวโอเคเนาะอ่ะใครที่มีฮะไม่ว่าจะเป็น หอสมุดแห่งชาติแบบนี้ฮะจำนวนการผลิต สองแสน เหรียญนะสวยสุดปอปารับซื้อเหรียญละเจ็ดร้อยถ้าให้เริ่มต้นรับซื้อเหรียญผ่านการผ่านสนามผ่านมือมาแล้วก็เริ่มต้นที่เหรียญละสามร้อยนะต่ำกว่าสามร้อยนี่คงจะจะซื้อจับใจสภาพแย่จัดเลยใช่ไหม <laughs> อ่ะผ่านการใช้งานหอสมุดแห่งชาติเหรียญละสามร้อยเป็นสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย ห้าร้อยนะจนสวยสุดผิวเดิม จริงๆเหรียญละเจ็ดร้อยบาทถ้าผิวไม่เดิมจริงๆมีร่องรอยเหรียญไม่ถึงเจ็ดร้อยนะฮะยังไงก็ไม่ถึงก็จะอยู่กันที่หกร้อย ห้าร้อย สี่ร้อยประมาณนั้นแหละต้องสวยสุดจริงๆนะโอเคเนาะอ่ะ หลังจากนั้นหรือใครที่มีเหรียญยี่สิบบาทเงินที่ระลึกยี่สิบบาทสามรอบ เอฟ ซี ฮะปะปาก็รับซื้อแบบเดียวกันเลยนะต่ำสุดก็สามร้อยสูงสุดก็เจ็ดร้อยเช่นเดียวกันฉะนั้นใครที่มีเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกสองวาระนี้ปะปารับซื้อค่อนข้างราคาสูงกันเลยทีเดียวรีบส่งนะฮะเพราะว่าไม่มั่นใจว่าปะปาได้มาหลายเหรียญกันแล้วแหละยิ่งเป็นยี่สิบบาทเงินสามรอบอ่ะเดี๋ยวราคาอาจจะ drop ลงนะฮะอย่าลืมนะว่าราคาตอนนี้นิ่งเลยนะไม่มีการตลาดทำราคาสูงสุดแล้วเพราะว่า เป็นช่วงจังหวะไง เอฟ ซี แต่ช่องของปาของปะปานั้นรับซื้อเหรียญเข้ามาปะปาก็แบ่งปันแบ่งปันมีเท่าไหร่ก็แบ่งปันไปก็เลยราคาก็จะอยู่ที่อ้าวกล้ารับซื้อสูงสุดก็แบ่งกันไปเรื่อยๆราคาจะยังไม่ตั้งต่ำเท่าไหร่นักเนาะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นหอสมุดแห่งชาติหรือว่าสามรอบนั้นราคาเดิมๆเขาก็หลักพันพันอะไรประมาณนั้นอยู่แล้วนะปะปาก็จะลองดูโอเคเนาะใครมีฮะยี่สิบบาทที่หอสมุดแห่งชาติหรือว่ายี่สิบบาทสามรอบนะปะปารับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสามร้อยสูงสุดเหรียญละเจ็ดร้อยบาทกันเลยทีเดียวช่องทางการติดต่อ เอฟ ซี ฮะช่องทางการติดต่อก็ ปอปาขึ้นไปใต้คลิปวิดีโอเห็นไหม อ่ะไม่ว่าจะเป็นไลน์เบอร์โทรศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า สาม เจ็ด แปด สอง สองหรือว่า ไอ ดี ไลน์ เอฟ ซี ฮะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง เข้าไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดไลน์เพิ่มเพื่อนนะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนแล้วก็ถ่ายรูปเหรียญ เอฟ ซี ฮะไม่ว่าจะเป็นหอสมุดแห่งชาติหรือว่าสามรอบมาถ่ายด้านหน้าปุ๊บตั้งกล้องนิ่งๆถ่ายปุ๊บนะแล้วก็พลิกถ่ายด้านหลังปุ๊บส่งไปให้แอดมินเหรียญเดียวกันถ่ายทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยเอาให้คมชัดนะฮะแอดมินจะได้ประเมินราคาได้รวดเร็วโอเคเนาะไปเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ใครมีปอปารับซื้อสูงสุดถึงเหรียญละเจ็ดร้อยบาทกันเลยทีเดียวสวัสดีครับ